ระวัง Dark Slayer ให้ดี รวมตัว กำลังไป
Your team has destroyed a tower.
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
Your team has destroyed a tower. Dominating.
อ้าวไอ้เชี่ยอ้าวกูไม่หยุด stream อยู่เนี่ย เฮ้ยโทษที พี่นึกว่าเน็ตมันหลุดไป stream มันตัดไปเชี่ย โอ บี เอส ไม่ตัด อ่า โทษโทษ แม่งกูตึงอยู่คนเดียวเลย เต็มคาราเบลอยู่คนเดียวเลยสัตว์ อ้าว ขอโทษด้วยนะพี่ไม่ได้อ่านแชทเมื่อกี้นะ ไอ้เหี้ย แต่คาราเบลอยู่คนเดียวเลย โทษโทษ ฮ่า เกินมาจาก ยิ้มเฉ่งยิ้มเฉ่ง <laughs> ยาฮู พอรับตีนสองแสนเชื่อลิงโคตรแรงอ่ะ พี่เชื่อว่ะสองแสนอะเชื่อลิงแบบ กล่าวว่าจัดพี่แบบ เต็มคาราเบล นัดเดียวเลยเงี้ย แบบจวกเดียวเลยเงี้ย กลับไปวันนี้ <laughs> พี่ขอแก้ดาวให้พี่บาลีก่อน เออแก้ดาวก่อนแก้ดาวก่อน ซีซั่นนี้ต้องเล่นแหวนเวทว่ะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
ซีซั่นนี้มันอวยเวท เชียร์ ไม่ได้อ่านแชทนะครับโทษโทษ Wi-Fi มันหลุด Wi-Fi error ครับเมื่อกี้เน็ตมันล่ม แม่งดีเนี่ยมีเน็ตมือถือ เต็มคาราเบล สามตารวดครับ มีตาที่สิบแน่นอน
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
ตัวอะไรก็ได้ไหม ตัวอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นแวน
เป็นฝ่าย
แวนแบบมันมันแก้เกมได้เยอะแวนอะจริง แก้ตัวหลวงพลิกพลิกเกมได้เยอะอะไรเงี้ยไอแอม ผมเริ่มซี <laughs> เห็นพี่เป็นคนยังไง
ทีมของคุณเป็นฝ่าย
เห็นพี่แบบเป็นเลยขี้ขโมยเหรออะไรเงี้ย เออใจพี่รักไวโอ พี่ดันไวโอขนาดนี้แล้วพี่จะไป พี่จะไปเริ่มต้นแวนใหม่ทำไม แต่แวนก็บวกทีละเก้าสิบเก้าสิบก็เยอะอยู่นะไอ้แค่หยอกเล่นหยอกเล่น
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ที่ง่ายดายละไอ้หยอกเล่น เฉียด มันเต็มคาราเบลจริงออกไปมันมันสัตว์ไทยอะเล่นมันสัตว์ไทย แม่งแรกคือแรกอะไรเงี้ย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เฮ้ยไม่เอานะ ไม่เอานะ ไม่ดีมั้ง ฮะ ไม่ดีหรอกสลิมใจเย็น
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เจ ฮ่าฮ่า เทผมเป็นไงโคตรดีเลย เออถ้าไม่ได้เทสเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้แบบเชียร์แบบลิงฉัดพี่ตายแน่นอน ดีนะแบบ ได้แบบได้แบบของโลมปะกดของโลมพี่ว่าพี่ไม่แตกปกติลิงขี้ทีเดียวพี่แตกนะ แต่เมื่อกี้มันกี้ปุ๊บแล้วมันก็ตีพี่อีกทีนึงพี่ไม่แตกเหรอเชี่ยงงพี่แบบอันตีสวนทีเดียวแบบลิงแบบลงไปนอนกับพื้นอะ
สิบ
ไม่แบบไม่ต้องซอยให้เสียเวลาอะไรเงี้ย อืมทีเดียวพอเน้นๆเออเดี๋ยวพี่แก้ดาวให้ที่บาลิง มัน กินไงวะเล่นเวนวะเนี่ยสัตว์กินไงกูเล่นเวนวะ ผมจะดูพี่เล่นไวโอแวนผมเล่นทุกวันเห็นเบื่อแล้ว ไม่เบื่อไวโอบ้างเหรอ พี่เล่นไวโอให้ดูทุกวันเลยนะ พี่ลองเปลี่ยนตัวให้น้องๆเล่นนะครับไอ้ที่เปลี่ยนตัวให้น้องๆดูนะครับ เวนเวนอะไรเงี้ยน้องๆน่าจะชอบใจแล้วบ้างดูทรง <laughs> เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น กดขึ้นดาวดีอยู่นะ มหาเทพไม่คมเดียวเนี่ยขาดกี่ดาว ตอนนี้น่าจะคมแล้วมั้งดูทรง
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
แวนมันไม่ได้เลือกพี่อ่ะจริงมันน่าจะเลือกซีอ่ะ แวนเลือกซีอยู่แล้วพี่เป็นแค่แวนเกรดเอเลยแค่นี้เกรดเอเล่นดีเฉยเลยเงี้ย
Better, faster, and definitely stronger.
แค่แบบฮี